ตรุษจีนปีนี้นะครับป๋า BJ ก็จะมาขออวยพรให้ทุกคนนะครับผมซินเจียยู่อีมีนี่ต้องใช้นะครับ
ไม่ใช่นะครับแต่มันต้องซินเจียยู่อี
อ๋อ
สิ่งที่ก็ใช้ค่ะ
อ๋อซินเจียยู่อีซิงนี่หัวใช้กงสีฟ้าใช้อังเปาตัวตัวครับโอเค มีความสุขโชคดีตลอดปีนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย